สั่ง mie pansit ฮะ mie pansit เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่เมือง ซานต้าเซียนต้า นะเขาก็ใส่อะไรลงไปครับใส่ผัก ถั่วงอกนะ เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อครับผมก็เลยต้องลองกินอ๋อเป็นหมี่เหลืองครับ เอาไป mie pansit ที่ดาร์อะคอ
Iya.
ที่ดาร์อะคอ
Nah, ini sini.
แล้วก็อะคอ
Hah.
ที่ดาร์อะคอ ได้ไหม
Hah?
โอเคโอเค
Oke lah. Oh. Ini, ini, ini.
โอเค
Ah, gini.
อ๋อ ทำที่ลวกดีนะครับ
Dia makan.
ก็เดี๋ยวไปรอดูที่โต๊ะ
Sip.
ร้านนี้ก็มีขายพวก
Excuse me. Do you want to have breakfast?
I makan mie pansit
Mie pansit.
yeah
You can speak Indonesia.
อันนี้ No, a little bit speak.
Where do you come from, sir?
Thailand. Oh, you speak English very well.
Thailand. Just with
What is this? What?
this is like Fuyung Hai. You know Fuyung Hai?
Nasi
Telur dadar.
bungkus เหรอ Nasi
Nasi campur.
campur อ๋อ
Ih,
nasi campur ก็เป็น นี่ครับ nasi campur เป็นข้าวแบบที่ที่นี่เขากินกันเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอาจจะกินด้วยเพราะดูร้านนี้ดูน่าทาน
Nasi soto. Nasi soto.
And coffee.
Coffee? Do you want to drink coffee?
Yes. Dark hot coffee one.
Hot coffee?
No sugar, no sugar.
No sugar.
ก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็สั่ง กาแฟกับ mie pansit มา แล้วแป๊บหนึ่งคงจะได้ชิมว่าอาหารขึ้นชื่อของเมือง ซาน เซียนต้าเป็นยังไงบ้างครับกับร้านที่ดังที่สุด ขึ้นชื่อที่สุดของเมืองนี้คนเต็มทั้งวันทั้งคืนเลยครับ อันนี้ก็รอ เข้ามาให้อยู่จะได้ชิมไปพร้อมกันครับก่อนที่แบตจะหมดมาแล้วครับ mie pansit ของผม อ๋อเป็นอย่างนี้ครับ เขาไม่ได้ทำให้มัน แห้งเป็นน้ำเยอะเกินไปครับแล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ย ใส่ไว้ในมีพริกมีอะไรด้วย โอ้ครับ แบบนี้นี่พอคุยกันรู้เรื่องหน่อย ถ้าน้ำเยอะเกินไปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบนักเนี่ย บอกตรง ชิมครับก่อนแบตจะหมดครับmie pansit มันเหมือนกับที่กินที่จาการ์ตาหรือเปล่าทำไมร้านนี้ทุกร้านน่ะเมืองเนี่ยทุกร้านจะมีขายผมว่า เขาคงอร่อยของเขานะครับ เมืองนี้คนจีนมาอยู่เยอะด้วย อร่อย มันไม่หวาน ออกมันเค็มๆคล้ายๆหมี่แห้งที่ไม่ได้ปรุงใส่น้ำตาลนะครับก็กินรสประมาณนั้น อร่อยนี่ผมจะลองใส่เครื่องน้ำจิ้มเขาลงไปดูครับน้ำจิ้มเนี่ย เพื่อความแซ่บผมก็ใส่ลงไป Coffee black red ที่ได้ รอดตายแล้วครับ เมือง เซียนต้าเนี่ย มีของอร่อยของผมอีกอย่างหนึ่งแล้วไอ้หมี่เหลืองนุ่มๆเนี่ยชอบจริงๆ แล้วไม่ใส่น้ำเยอะด้วยนะใส่น้ำขลุกขลิกแบบที่ผมชอบเลย ที่แรกกลัวเขาจะใส่น้ำเยอะบอกเขาไม่เอาน้ำเขาบอกเออน่ะ อร่อย อร่อยครับ เนี่ย แล้วนี่อะไรนี่เป็นคล้ายๆกับเกี๊ยว เกี๊ยวเขาจะอร่อยหรือเปล่าชิมดูครับ แต่แน่ๆเนี่ยเส้นนุ่ม อร่อยถูกใจในวันนี้ผม มาสำรวจท่องเที่ยวที่อินโดนีเซียตอนนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2557 นะครับ ชิมครับ อร่อย เกี๊ยวไม่ อ๋อมันออก <clears throat> เราออกเค็มอยู่ข้างในครับ อันนี้คือกาแฟในสูตรของเมืองนี้เลยฮะเดี๋ยวว่าอีกคลิปนึง กินหมี่เสร็จก่อนกาแฟอีกเรื่องหนึ่ง ใครดูคลิปนี้ถือว่าคุ้มแล้วกันดูกาแฟด้วยดูอะไรด้วยผมกลัวแบตจะหมดครับก็เลยจะ ถ่ายดูเฉพาะตัวนี้ก่อน mie pansit ก่อน ไม่มีที่วางนะครับ ถูกใจครับอร่อย เวลากินนะให้กัดให้โดนพริกด้วยนะถ้าไม่โดนพริกแล้วมันรู้สึก ไม่ใช่ครับ คำนี้ก็ มีพวกหมูพวกอะไรเยอะหน่อยเพราะว่าเรากินเส้นไปก่อนเนี่ยนี่เป็นรางวัลของผมที่ผมได้กินหมูเยอะคำนี้ครับ ไม่ผิดหวัง ไม่เสียแรงที่สละอาหารเช้าโรงแรมมา ใช้ได้จริงๆครับ จะเยอะไปหรือเปล่าไม่มั้ง นิ่มๆนุ่มๆ กินแบบชิวๆครับแบบแบ่งหน่อยนะครับ ฝั่งนู้นอาจจะไม่กินก็ได้เส้นเยอะ กินพริกไปด้วยไหม น้ำจิ้มมันนัวครับ เยอะ อร่อยครับ สมเป็นร้านดัง ของเมืองนี้จริง เรียบร้อยครับ เริ่มกิน ซุปนะครับ เป็นยังไงบ้าง มันเป็นรสชาติ น้ำต้มกระดูก ครับ รสชาติ